สวัสดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้ามื้อนี้กะ มาบ้านพี่เพนจ้าเดี๋ยวใช่พี่เพนเพิ่นพาไปชมสวนผักนะจ้านี่จ้าพี่เพนจ้าสวัสดีค่ะพี่เพ
สวัสดีจ้า
นนี่จ้าเจ้าของบ้านเพิ่นสิพาทัวร์เพิ่นสิพาทัวร์พี่น้องปาไปเบิ่งสวนผักน้ำนีละมนเนาะจ้า
นาเรียนาดัมนี่
นี่จ้าพี่น้องสวนผักพี่เพนเพิ่นจ้านี่จ้าเจ้าของบ้านเพิ่นจ้า
อุ้ยหนูกินได้ไหมนี่
ต้น ปิ่งกระแบะเอาจับเงยขึ้นมาให้หนูเนี่ย
จับมันเงยขึ้นได้ไหม
เงยขึ้นมาให้หนูเบิ่งเนี่ยพี่น้องเนี่ย บิ่งกับแบะพี่น้อง ถ้าบ้านเราก็อะไรเรียกแบะอะไรนะลูกอะไรนะ
อ่าเหรอ
บลูเบอร์รี่บ่ไม่ใช่บลูเบอร์รี่อะไรนะราสเบอร์รี่เนาะเออราสเบอร์รี่พี่น้อง
บอแมน ราสเบอร์รี่
นี่จ้า
ราสเบอร์รี่
พี่น้องจ้าเบิ่งเบิ่งเหงาพักอันพักอันสลัดบ้านเพิ่นนี่นะเพิ่นเด็ดเด็ดไปหนูเมื่อวานเนี่ย กอบักไง นี่จ้ะ งามงามค่ะพี่น้องจ้า ผักกวางตุ้งก็งามมีแต่ยอดงามๆเพิ่นเด็ดไปนี่ละมุนกินกับเมี่ยงปลาเมื่อวานเนี่ย ขยันทั้งผัวทั้งเมีย พานี่ละมุนไปตกปลาได้แต่ปลาใหญ่ เฮ้ย ค่ะพี่ ค่ะค่ะลืมค่ะลืมข่าวนี่พี่น้องยอดบักไง พัดแซบแซบเลยเนี่ยผักของตุ้งเนี่ย เราเด็ดไปเมื่อวานมีแต่ยอดใหญ่ๆสตรอเบอรี่ก็มีพี่น้องคนนะ
สตรอเบอรี่น้องแซมต้นใหม่
จ้ะ อืม นี่พี่น้องโอ้หนูสะอ่อนเนี่ยเพิ่นเด็ดไปหนูสองสามกอเมื่อวานนี่กอบักไง เหลือแหล่เลย
ผมมีเวลาเฮ็ดยาหลายโพด ไง ไงเฮ็ด
เพิ่นเมื่อยเห็ดเพิ่นว่า เพิ่นเด็ดไปเมื่อวานเนี่ยยอดใหญ่ๆยอดตุยๆนี่พี่น้องอันนี้พัดแซบนี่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  นี่พี่น้องนี่พัดแซบแซบนี่
ไปเหี่ยวใส่ต้นไม้เฮาตัวนี่แม่
<laughs>
โอ้ย
สตรอเบอรี่เพิ่นเด็ดสตรอเบอรี่มาพี่น้องคนน่ะ
อันนี้
โอ้ยเอามาจิ้มเบิ่งด้วยสตรอเบอรี่พี่น้องที่เป็นเราปลูกสตรอเบอรี่หน่วยบักไงพุ่นน่ะกำลังออก
แต่ว่า ปีนี้มันบ่ได้ขึ้นทอนมันออกนะ
กำลังออกพี่น้องจ๋า
แค่มันขึ้นใหม่
กวางตุ้งเรางามขนาดยอด
พ่อเหรอ
ยอดตุปุติปิอยู่นี่จ้ะ
ต้นพ่อเหรอ
พัดเนาะโอ้แซ่บ อ่อนๆอ้วๆ สะอ่อนพักเพิ่นแหม้นี่ละมุนเลยอยู่เทิงอากาศนี่ละมุนเลยปลูกพักกับบ่ได้ สะอ่อนดินสะอ่อนเดินเพิ่นพี่น้องงามเลยจ้ะ
พักนี่โอ้หนูขวมด้วยพี่
พาชมสวนผักเด้อมื้อนี้พุ่นน่ะผักซี่บ่พี่น้องผักซี่เอ้ยเนาะ
แหน่เบิ่ง ชีเรา
ชีลาวเขาเนาะไปแกงอ่อมเนาะคือสิแซ่บ อืม
บอกเออคุณนายเขาจะมาเดี๋ยววันจันทร์
อืมเบิ่งกอนี่นะเจ๊กอนี่นะ
โอ้ยอันนี้มะเขือเทศ อีน้องก็บอกกล้ากินย่านพี่มาหา
เออ เอาไว้ให้เรากิน
อืม
กินกับเมี่ยงปลา โอ้มะเขือเทศก็กำลังออกพี่น้องสวนผักพี่เพน ชมสวนผักพี่เพนเนี่ยอู้ย
เก็บสตรอเบอรี่แบบนี้
พี่เพนหาไม้มาง้างมันไว้เด้อพี่เพนเนี่ย หาไม้มาค้ำเพิ่นขึ้นเด้อนี่เด้อ หาไม้ค้ำเพิ่นขึ้นเนี่ยมันกำลังออก ก็มะเขือเทศงามกกมิ้นฝรั่งแม่นปะเจ้น่ะกกมิ้นฝรั่งมันปะ
ใช่
อ๋อ เออเออลืมกล่องโฟม นี่กกมิ้นฝรั่งพี่น้องกกมิ้น
ต้นต้นแอปเปิล
กกมิ้นเพื่อนต้นมิ้น
แมงดกแอปเปิล นู่น
งามเลยเดี๋ยวให้เขาเบิ่งอันนี้ก่อน หอมหอมป่ะพี่หอมเออใส่ลาบใส่ก้อยเนาะ
หอม อืม
ใส่ลาบใส่ก้อย
สลัดสะอ่อนสลัดที่ไหนได้งาม
อืม หอมไหมหอมหอมต้นแอปเปิ้ลเพิ่นก็มีจ้ะ
เขาจะกินเขาจะมากล้ากินคุณนายเขาสิมา
มันสะออนเดินข้างล่างก็แม่นบอกพี่เพนนะข้างล่างก็แม่นของเจ้าป่ะ
ใช่
โอ้สะออนเดินเพื่อนพี่น้อง
ปลาเห็ด
เดินหลาย ปื้ย
เราพาไปเบิ่งเห็ดไปบ่
ไปปะ
ไปพาขึ้นไปเบิ่งเห็ด
มันสะออน
ยัง
เพื่อสิพานี่ละมนไปเบิ่งเฮ็ดอีกเด้อพี่น้องเอ้ยดุแท้ๆสาวบ้านน่ะเนี่ย
เบิ่งเบิ่งโอ้มะเขือเทศเธอคือบ่ตายวะของฉันมันคือบ่ทนหนาว
โกบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โกใหญ่ได้น่ะ
ผักซีอย่างเดียวเนี่ย
มีสำนีละสู
เอาไปใส่เอาไอ้ปุ้ยคือเอามาเมื่อวานนี่อยู่
เอาไว้กูกินแน่กูยังบ่ได้กินจักเทียอยู่
เอาไอ้ปุ้ยเอามาเมื่อวานนี่เบิดเราเหลือ
เฮ้ย
ซิมในบ่เนี่ยสตรอเบอรี่เนี่ย
ล้มล้มล้ม
มีแค่นั้นล่ะกินไหม
โอ้ยอันแมงนี่กินก้อนเราแม่เพ้นเบิ้ง
สาวชมพู ต้นสตรอเบอรี่เพื่อนพี่น้องเพื่อนปลูก
เออแมงกินเราไม่ได้กินหรอก
บะ
นี่ซ้ำนี่ละ
งาม
ปกติของเธอเยอะเธอลื้อมันทิ้งเหรอ
ใช่จะลืมมันทิ้ง
แกแกไม่ขยายพันธุ์เหรอ
เจ้าก็ไปกับพวกหนูก็ได้ตัวพี่แพนขยาย
เออพี่เพชร
จะพี่น้องหลังจากชมสวนผักพี่เพิ่นเสร็จแล้วเนาะ พวกพี่เพนเพิ่นกับอ่า พี่กี้สาวสกล สาวสุรินทร์ เพิ่นสิพานีละมนเข้าป่าเฮ็ดได้บัดนี้พี่น้องปะไปเบิ่งกันว่านีละมนสิได้เฮ็ดอีกบ่จ้ะ เอื้อยเพิ่นอยากได้ให้นีละมนได้เฮ็ดเมื่อกินเฮือนนะเพราะหนูมาเร็วเกินไปพี่น้อง มาไว
แดงๆเขาเลย
ป่าเฮ็ดเพิ่นพี่น้องเอ้ยสะอ่อน
ปู่คือสมบัตินะอนาคตลูกหลานจะไม่ได้ขุดเอาสมบัติอยู่นี่นะปู่ เป็นสมบัติโบราณนะเดี๋ยวจะเข้าไปอะไรนะกรมวัฒนธรรมนอร์เวย์เมือง
เจ๊เขาจะให้หนูไปขุดเอาสมบัติโบราณต้องลำใจเพิ่น <laughs> พอเล่นนะพี่น้องว่าเล่น
เดี๋ยว ไปฟังไม่ดีละสม
ป่าเฮ็ดเพิ่น
เอาอีกร้อยปีขั้นข้าเจ้ามาขุดต่างอีอย่างข้าเจ้าก็เห็นข้าเจ้าสิว่าสมบัติโบราณเด้อ
สะอ่อน วันนี้สาวๆจ้ะ
เอานะ
ไหนอย่าพูดให้จะเป็นนะนะเด้
ไม่ได้พูดเล่น
ไหนไหนไหน
นี่ไงมา อย่าเพิ่งเก็บนะ
ไหนมองไม่เห็นเห็ดเลยเนี่ย
นี่ไง
โอ้ยเดินนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ โอ้ยพี่น้องเบิ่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 งงาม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  โอ้ยเบิ่ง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 พี่น้อง เบิ่ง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 เห็นบ่นี่จ้ะ
อุ้ย
โอ้ยสวยงามสวยงามเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้ออืออือ โอ้ยค่ะค่ะค่ะพี่น้อง โอ้ย
เอามีดมาบ่ล่ะ
เห็นน้ำหนุยบ่จ้ายเมืองนี้ประเทศนี้ดงเห็ดชัด
ดอกน้อยหาเมาเด้อ ดอกน้อยหาเมาเด้อเอาดอกใหญ่เด้อดอกน้อยไว้เจ้าของบ้านกิน
ๆดง ที่ ที่นี่เขาจะไม่เก็บดอกตูมกันนะคะเขาจะเก็บแต่ดอกบานอย่างนี้เลยค่ะพี่น้องจ้านี่จ้ะ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะ
ของมันเลยเนาะ
พอดีนีละมนมาแล้วนีละมนไปเก็บดอกตูมเขา
เริ่มจะขึ้นมาอยู่
เขาเลยห้ามไว้
โอ้ยใหญ่พอดีเหรอตัวหนึ่ง
งามงามเอ้ยงามงามพอเลย งาม
เก็บให้ไอ้ผู้ทางไก่ซะ
หลายเอื้อยเพิ่นเก็บเห็ดให้พี่น้องเพิ่นพามาเก็บเห็ดเนี่ยเนี่ย
ขาดูขามัน
ปู้ดูขา
เฮ็ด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 
เขาป้าเห็ดปีแรก
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เห็ดมันปูจ้าไหลเก็บซ่าๆเนี่ย
จ้ะพี่น้องโอ้
เก็บ
บ่จะออดน้ำหนูบ่จ้ะเนี่ย
ถ้ากันมันเลาะปลาเห็ดย้ำมือแรงจ้ะ
จ้ะ
เขาปลาเห็ดย้ำมือแรงแม่มาเบิ่งซื้อนะเนี่ย พ่อเสย พ่อเสยคุณน่ะ
โอ้อย่าหักเด้อ
เบิ่งคุณน่ะ
โอ้โอ้โอ้
ท้องไปห้องวะ ท้องพี่
จัก
เข้าสาวสีชมพูห้องโกโก้อยู่พี่น้องให้ได้กินข้าว
จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ
ไปตกปลาเนาะ
สวยสวย
บู๊ยหอมพอเห็ดวะจูบน้ำแม่
สวยงาม อุ้ยหอมพี่น้อง
สาวทางใต้สาวทางใต้ของนอร์เวย์
งามงามงาม ขามันจากสั่นเนาะมือนี้เนาะ แต่อีทางไอ้ ที่ตัวถ่ายนะเฮ้ยดอกใหญ่ๆนะ
เก็บ เก็บเก็บให้สาวใต้เดี๋ยวสาวใต้เรามักเอาใบเฟิร์นใบหยังมาคากับตัดให้เก็บให้เราไปเบิดเลย
เฮ้ยมาจ้ะมาจ้ะ ไปฟื้นไปขึ้นใส่กับเนี่ยหัวไปสั่น มีดอนนี่ดอนเดียวปะเท่า
อืม
อืม
ไปเฮ็ดเพิ่น
เก็บเอา
หมู่เดียวหมู่เดียวได้นี่
หลายขนาด หลายขนาด
แต่อยู่อ้อนึง้
โอ ย ได้หลายเนาะ
ดอกตุ่มๆเดียวไว้เป็นบ่
อืม
ไปอ้อนึงเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่อีก
อืม
ที่อยากถ้าดูได้สับนี่ดูดีใจดีใจเลย
นี่นี่
พวกนึงนะนี่เดี๋ยวมันนึง
ทั้งคุณบ่มีปลาเนาะทั้งนี้ปลาหลายสิเข้าปลาใดเท่านั้นล่ะ
ป่าหลาย ทางหนูบ่มีป่าพี่น้องดอกตุ่มๆนั่นเอาไว้เป็นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวดูตาตีนมันก่อนดูซ่า
พรุ่งนี้แกหยุดแกไปป่าเห็ดกับพวกฉันสิเพนไปหาเก็บป่าเห็ด
โอ้ เฮ้ยแป๊บนึง โอ้โอ้ จ้ะพี่น้องต้นบลูเบอร์รี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆมากบลูเบอร์รี่พี่น้องเต็มอยู่จ้ะ ดกขนาดพี่ไปเอาหน่วยมันให้เพิ่นเบิ่งค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง ดกดกเลยเบอร์ หน่วย
ยัดเข้าปากก่อน
อืม โอ้มีแต่อันนี้ดงบลูเบอร์รี่ป่าเด้อพี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่กี้ก็เก็บกิน
ถูกหวานจริง หวานหวานจ้ะคุณอ่ะ
หน่วยใหญ่ๆ
อืมหวาน
เฮ้ยไปเก็บกินน้ำทางอันนั้นก็เก็บกินน้ำทางหูดกินหูดกินพี่น้อง เปย
อยู่นอร์เวย์เขาปลาน้ำเบิดก็บ่ต้องย่านจ้ะ
เออ
เก็บผลไม้ปลากิน
เก็บผลไม้ป่ากินยามมันนะโอ้นี่กระดกพี่กี้เนี่ย หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้องเนี่ย หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ขนาดเลยพุ่นนะ พุ่นนะดงมันคักๆเลยเนี่ย ดงมันชัดๆเนี่ย
โอ้ยแซ่บ
นี่จ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยววันวันอังคารจะมาตัก
โอ้ยหน่วยใหญ่มากพี่น้องจ้า ไปกันจ้ะโอ้พี่น้อง
เกลืออยู่ใส่
ดกขนาดเลยบลูเบอร์รี่
โอ้ยเพียเห็ดมาเอาเห็ดเพีย
ได้ได้เดี๋ยวหนูไป โอ้ยดกขนาดเลยคุณ
มามามาเก็บ
ดกขนาดพี่น้องปื๊ด เต็มเลยพุ่นนะ พี่น้อง ปื๊ดเป็นพืชเลย ดงบลูเบอร์รี่ พี่ปุ้ยไปไม่เป็นเลยพี่ปุ้ยนั่งเก็บกินตามทางไปเลยพี่น้องเห็น
ไปแล้ว
พุ่นน่ะป้า พุ่นน่ะ อู้เอาอะไรกระชอนมาช้อนอ่ะเนาะเต็มเลยพี่น้อง พุ่นพี่น้องทางพุ่นมาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดมาแล้วพุ่นน่ะ เฮ็ดเฮ็ด
ลูกน้อยพ่องาม
อันนี้ไปเก็บกินแต่บลูเบอร์รี่ตามทางนี่พี่น้องเอ้ยมันดกหลายเพิ่นเพิ่นหมักเก็บบลูเบอร์รี่ไปเฮ็ดแยมนะพี่น้องพุ่นน่ะ ว้าย บ่ฮอดป่าเฮ็ดน้ำเขาเพิ่นเก็บกินแต่บลูเบอร์รี่นำทางพี่น้อง
ไปไปเดี๋ยวจะรอบุหรี่
แม่นเมด สาวสกลเก็บกินน้ำเขาเลยได้บาทนี่พี่น้องเอ้ย
เอาสะอ่อนเนาะมันดกหน่วยมันใหญ่
เออพุ่นน่ะกินโซมเฮ้ยเท่าพุ่นน่ะ
อืม
ว้ายพุ่นน่ะ
แทบ
อืม
สดสด
นี่พี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่ๆ
ดก
ดกหลาย พุ่นพี่น้องผัดกีดบลูเบอร์รี่
ป้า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 
ผัดกีดบลูเบอร์รี่พี่น้องมันดกหลาย
ดกคักดกแน่ตักเอามึงนี่เด็ เด็กเครื่องกับคู่ละนี่
ป้างามแต่แท้
เดี๋ยวมืออื่นมืออื่น
ให้เบิ่งพี่น้อง นี่ดกแต่แท้เนี่ย ผู้ เต็มอยู่ ปื้ยเป็นพืชเป็นพืชเอาอันที่ตักมาตักเนาะพี่พี่ปุ้ยเนาะ เฮ้ย ทางผู้กับแม่นมัดพี่น้องเอ้ย ดกครับพูน พูน <laughs> เบิ่งพี่น้องพากันย่างเลยเห็ดปื้ยเห็ดเพิ่งจ้ะทางนี้เขาห้องเพิ่งอย่างกันนะ เลสกุดเลสกุดพี่น้องนี่จ้ะนี่นี่นี่ ปื้ยพูนน่ะเบิ่งเบิ่ง เบิ่งพี่น้องพูนน่ะ ดอกเพิ่น ปื้ยอย่างงามเลยจ้ะพูนน่ะพูนน่ะพูนน่ะ เนี่ยพอดีแซ่บเลยพี่น้อง พอดีแซ่บเลยจ้ะ พอดีแซ่บเลย ดอกงามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ได้แกงนึงพอดีพี่น้องเลาะมันนี่ก็ได้ สำรวจเบิ่งป่ากำลังออกจ้ะพี่น้องจ้ะหนูมาเร็วโพด มาหาหมูเร็วโพด ดอกง่าย ง่ายงามครับ งาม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 พี่น้อง โอ้พอดีแซ่บเลยจ้ะกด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 เลยจ้ะ ได้แกงนึงพี่น้องแกงหนึ่งแกงหนึ่งวันนี้แกงหนึ่ง กี้มีบ่ หลายบอกป้าพี่น้องป้าพี่กี้บอกว่าหลายป้าป้าขึ้นไปเบิ่งน้ำกันเฮ้ยใส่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 ให้น้องชมเลยน่ะ น้ำสั่งป่ะพะอะไรเฮ้ย
น้ำสั่ง
ป้า พี่น้องป้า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  ป้า โอ้ยอย่างที่หนูก็บ้าเห็ดแล้วพี่น้องโอ้ยป้า มาเด้อมาเก็บน้ำกัน
อู้
สะอ่อนสะอ่อนลายคักลายแน่พี่น้องหูย
ป้าเป็นเบิ่งอยู่
โอ้โหนี่ก็มีป้าผู้ ผู้ข้างล่างอีกบ่ ป้า
โอ้
ป้า สะอ่อนสะอ่อนอีหลี
อย่าไปเต้นที่หันเด้อที่ตกน้ำ
เออ มามามาเดินนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึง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 มาพี่น้องมาเก็บเพชรตำนี้ละมอนนี่ขึ้นแล้ว
นี่บ่พี่เธอ
ดอกง่ายคัก ป้า นี่ ป้าคุณ งามคักพี่น้องคุณน่ะ ปื้ยเบิ่ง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 นู่นนี่ ปื้ย โอ้ยพี่น้อง ขามันใหญ่ๆพุ่นน่ะ งามคักอืม
เงาอย่ามอง
โอ้ย เห็นป่ะจ๊ะพุ่นน่ะ ดอกงามคักงามแน่โอ้ยคัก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 มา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 เก็บ โอ้ย งาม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  โอ้ งาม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  โอ้ยเต็มตะกร้าพี่น้อง เฮ้ย คุณน่ะ โอ้ย โอ้ เทิงก็อีกเฮ้ย
อือฮึ
ป้าพี่น้องเทิงอีกได้พี่น้องเอ้ย กระเทียมป่าเพิ่นโอ้ เพิ่นมาหว่านลงนี่บ่เท่า
เอามาปลูก
เอ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ดอกเป็นไงเป็นไงพี่น้องโอ้ย ดอกใหญ่คักขนาดเลยพุ่น อีกโอ้ยโอ้ยมันหักเนาะเสียดายเนาะโอ้ยพุ่นน่ะ เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึงตึงตึง หอมหอมพี่น้อง งาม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 สะอ่อนนี่ละมนสะอ่อนพี่น้องนี่ละมนเคลื่อนจะเฮ็ด ทางนี้ละมนหรือบ่มีเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยทางนี้พระเจ้าบ่จักอึดบ่จักอยาก คัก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 โอ้ย ไปขึ้นไปเลยขึ้นไป ไปให้ตัดตีนก่อน คักขนาดเลยคุณ งาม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  สะอ่อนดอกใหญ่แท้ๆคุณ โอ้ย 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 เขาบอกว่าให้ปากว่าให้ปากวันนี้ละมนก็จะเคินจะเฮ็ดนี่แหละพี่น้องพุ่นน่ะ เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึงตึง <laughs> สะอ่อนพี่น้องดอกพักไงพักไง อันนี้แหละสาวสกลเพิ่นสิมาเก็บพวกดอกใหญ่ๆอย่างนี้แหละพี่น้องพุ่นน่ะ นี่ละมนเพิ่นไปเก็บเอาแต่ดอกตุ่มๆกับเจ้าเบิดพี่น้องกับเจ้าด่าหัวอยู่ สะอ่อนเนาะทางหนูละบ่มีเฮ็ดกินทางกับเจ้าบัลลายแท้ๆ โอ้ยงาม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  โอ้ย เฮ้ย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  เห็นข้างล่างเต็มอยู่พี่น้อง เฮ้ย สาวสกลบอกข้างบนอีกว่าซ่าน เป็นดงดงป่าเอป่าดงเฮ็ด
แม่น
ดงเฮ็ดชัด
ป่าหลังบ้าน
ๆอืม
ข้างล่างอีกโอ้
อันนี้ป่าหลังบ้านสาวสกลเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ
อะไรคนไกลมาเก็บก่อน
สะอ่อนเพิ่น
คนใกล้เก็บทีหลัง
สะอ่อนเพิ่นบ่อึดอันเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย หนูเลยบ่มีเฮ็ดกินทางหนูน่ะ พุ่นน่ะ เฮ้ยพุ่นน่ะดอกเป็นไงพี่น้องโอ้ยโอ้ยอย่าหักเด้อลูกเด้อ อย่าหักนะคะ พุ่นน่ะ ปื้ยพุ่นขาพุ่นน่ะ บ่สะอ่อนน้ำหนูบ่พุ่นน่ะเว้ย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  เว้ยเพิ่นอีกดอกนึงบักใหญ่พุ่นน่ะโอ้ยอย่าหักเด้อลูกโอ้ยพุ่นน่ะ งามคักพี่น้องดอกพูข้างล่างอีกพูพี่น้อง โอ้ย สะอ่อนสะอ่อน งาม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  เฮ้ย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  เฮ้ย พอก่อนจ้ะพี่น้องนี่ละมุนไปเก็บจากข้างล่างตรงนั้นขึ้นมาจ้ะพี่น้องแล้วมีสระจ้ะเต็มหนูหนูเลยเก็บขึ้นมากองไว้นี่จ้ะพี่น้องนี่นี่นี่เต็มตะกร้าเลยมื้อนี้ โอ้ย ม่วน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  จึงใดกะขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นีละมนโบสรุ Channel หน่อยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าขอขอบพระคุณจ้า